สวัสดีครับวันนี้บ่าวป้อมมาพร้อมกับข่าวที่เกิดขึ้นยังไม่จบนะครับและก็มาตามต่อกันกับประเด็น คลับเฮ้าส์toxic ดราม่าเหยียดคนอีสานหลังจากที่ก่อนหน้านี้หญิงสาวนะครับชื่อเพนดาว TikTok คนดังได้ไปเปิดใจทุกประเด็นในรายการโหนกระแสแต่ยังคงต้องตามกันต่อสำหรับสมาชิกรายอื่นๆในแก๊งโดยเฉพาะชายหนุ่มที่ชื่อปลั๊ก ที่หลายคนมองว่าเป็นตัวตั้งตัวตีในดราม่าครั้งนี้ ล่าสุดใน Facebook ของเจนเจนจินดาเพื่อนสนิทของดาราสาวแพทณปภาได้ไลฟ์ใน Facebook ของตัวเองโฟนอินพูดคุยกับแก๊งสมาชิกคลับเฮ้าส์toxic หลายคนได้แก่โอดิน ปลั๊ก บุญและแพน ซึ่งคลิปมีความยาวถึง2ชั่วโมง แต่ที่เป็นประเด็นร้อนแรงสุดๆคือการพูดคุยกับปลั๊กมีเนื้อหาตอนหนึ่งหนุ่มปลั๊กออกอาการหัวเสียหัวร้อนหลังเจนจินดาถาม ว่าหลังเกิดเรื่องราวเหล่านี้อยากจะขอโทษคนอีสานหรือขอโทษสังคมหรือไม่ เจ้าตัวตอบกลับด้วยน้ำเสียงดุเดือดร้อนแรงระบุว่าพวกที่มาทัวร์ลงเฟซผมผมไม่ขอโทษแม่ง ทำให้เจนจินดาต้องถามย้ำว่าเราจะไม่ขอโทษเฉพาะคนที่มาด่าเราแต่ตอนนี้มันกระทบกระเทือนจิตใจคนอีสานทั้งประเทศจะขอโทษไหม ปลั๊กตอบว่าขอโทษดีครับไม่เป็นไรไม่อายอยู่แล้วผมขอโทษคนอีสานที่เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ได้มาด่าอะไรผมเลยผมขอโทษจากใจเลยไม่ได้รู้สึกอายอะไรเลยที่ขอโทษเมื่อเจนจินดาถามอีกว่าไม่รู้สึกอายแล้วรู้สึกผิดไหมคะ เจ้าตัวก็ตอบอีกว่ารู้สึกผิดครับและรู้สึกแย่มากแม่ผมก็บอกว่าไม่น่าไปพูดแบบนั้นเลยเพราะคนส่วนใหญ่ที่ได้ยินคงเป็นคนที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยจะมาเรียกร้องอะไรกับผมเยอะแยะแล้วที่ผมพูดว่าผมขอโทษเนี่ยผมขอโทษจริงๆไม่ได้มาเสแสร้งเพราะกลัวความผิด แล้วจะต้องมากราบตีนผมไม่ใช่หลังจากปลั๊กออกอาการหัวร้อนทำให้เจนจิลาต้องถามอย่างระมัดระวังบอกว่ารู้แล้วว่าปลั๊กเป็นคนหัวร้อนแต่ต้องขอถามเจ้าตัวว่าเจ้าตัวมีอาการ hyper หรือมีการบกพร่องทางจิตใจหรือเปล่าปลั๊กตอบว่าคนที่โดนผมเนี่ยทำให้กระตุกทางจิต แล้วความสำเร็จของผมคือการที่คนหัวร้อนนี่ความสำเร็จ ที่ทำให้คนหัวร้อนตามที่ผมต้องการนะ คนที่มาให้ค่าพวกผมเนี่ยผมว่าไม่ปกติเลยซ้ำถึงตรงนี้ทำให้เจนจินดาต้องตอบว่าเขาให้ค่าคุณทั้งประเทศแต่ไม่ได้เป็นค่าที่ดีก่อนจะบอกว่าไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเลย ครับเป็นเรื่องราวล่าสุดนะครับของปลั๊ก นะครับคลับเฮาส์นะครับที่เอามาเล่าสู่กันฟัง หรือสรุปง่ายๆนะครับว่า คนแบบนี้นะครับ เป็นคนที่หัวร้อน แล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยกับสิ่งที่พูดออกมาเพราะถ้ารู้สึกคงไม่พูดนะครับพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ